โอ้ย อย่าให้ข่อยได้ออกรถไถเด้อนี่ มันยากแค่รถไถนี่แม่ โอ้ย ซุ่มรับจ้างไถนาปั่นนานี่ยามใดสิมาฮอดคิวข่อยน้อ รออมล้อมออมล้อมอยู่บ่ฮอดจักเที่ย เอ้า พ่อใหญ่รถไถอยู่ใกล้ๆนาเราตัวนั้น เพราะเลาเป็นคนไถฮุดไว้ เลาก็ต้องมาปั่น ถ้าเราไปบอกคนอื่นมาปั่น เพิ่นสิเคืองเราอีกเดะ แม่น ต้องบอกเลานี่ล่ะ ไปไถนาให้แหน่เด้อ นี่ฝนตกแฮงแล้วสิบ่ได้ดำนา
เจ้าจ่ายเงินอยู่บ่เงินเส้นหรือเงิน
เอากระเซ็นไว้ก่อนละเนาะดำนาแล้วเกี่ยวข้าวค่อยจะให้
ข้าง ฉันถาก่อนข่อยไปไถทางพุ่นก่อน
โอ้ย ไปของข่อยนี่
ทางพุ่นเฝ้าเด้ ข่อยนัดเขาไว้แล้ว เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปก่อนเด้อ
โอ้ย อย่าให้ได้ออกรถไถเองเด้อมื้อนี่ แต่มันยากเนาะนำรถไถนี่เนาะ ไถหุดไว้แล้วก็ยามใดไปปั่นให้ข้อยไปปั่นให้ข่อยเด้อ อย่าได้ออกรถไถเองเด้อ